โอเค let's go ไอ้หนุ่มรถไถทำไมต้องมาอกหัก ทั้งที่ก็รักกันมาสดิบดี คบกันอยู่ด้วยกันมาหลายปี ทำไมวันนี้เมียบอกว่าเราแปลเปลี่ยนไป ไอ้หนุ่มรถไถได้ฟังแล้วสะอื้น ถามเมียทั้งคืนว่าได้ยินมาจากใคร ไม่เคยคิดจะเป็นคนหลายใจ ทำไม ทำไมเมียต้องมาระแวง เมียจ๋าหันหลังฟังผัวหน่อย อย่านั่งทำตาลอยทำเป็นน้อยใจ ผู้หญิงคนอื่นแค่มองไม่คิดอะไร เพราะในหัวใจนั้นมีแค่เมียคนเดียว ทำงานได้เงินก็ให้เมียเก็บเรื่องบ้านใหญ่บ้านเล็กมันจะมีได้ไง นอกจากเมียแล้วก็ไม่เคยรักใครรองจากเมียลงไปก็คงเป็นน้องจอนเดีย ไอ้หนุ่มรถไถกินเหล้าแล้วก็เมาโพสหน้าเฟซเบาๆบอกเมียเขาน้อยใจ ทำดีที่สุดแล้วก็คงต้องทำไป ทำไง ทำไงล่ะให้เมียหายงอน แตนแตนแตน